ไงนายฟาว
ฮะ
ลูกพี่เป็นไงนะวันเนี้ย
ไม่รู้
ลูกพี่อากาศร้อนไง
ร้อนหัวร้อนเหรอ
<laughs> กูร้อนเงิน
เปล่า ก็รู้ว่าผานไถไม่เข้ามันก็ทวงอะไรทุกอย่าง
<laughs> เอา
ผานคงคิดไว้ว่ามันไถไม่เข้าก็พากูเหนื่อยอีกก็หนักพอแรงแล้ว แต่คนขับไม่ยอมไง
เนี่ยกูร้อนไอ้เหี้ยกูร้อน
ร้อนดิ
เออกูร้อนเงิน แม่งยังเหนียวเลย เจ้าของเขาเร่งเลยกูเลยต้องทำอย่างนี้จริงๆกูไม่อยากทำหรอก เจ้าของเขาเร่งไงเร่งเขาอยากได้ก่อนฝนตกหน้าเนี่ยวันจันทร์เนี่ย
เร่ง เราก็เร่ง เร่งจนหัวอะ
เอา อากาศมันร้อนไม่เท่ากับกูร้อนเงินหรอกเงินในบัญชีกูร้อนกว่า กูเลยต้องทำอย่างนี้
มันก็คงคิดแหละว่า ผามันก็อยู่ดีๆของมันอยู่แล้วไถไม่เข้าก็ไอ้นี่ก่อนก็มาทวงแบบนี้มันก็หนักสิ
ยัง
ผานก็ว่ากูเหนื่อยอีกแล้วเหรอ
ยัง ยังได้อีกยังใส่ได้อีกหลายลูกอยู่